ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจน ให้ต่อเนื่อง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเรารู้จักลักษณะของการเจริญสติแล้วหรือยังถ้ายังก็เริ่มเสียนะ ฟังไปด้วยโน้มสังเกตวิเคราะห์ ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสักสองสามเที่ยว กายของเราก็จะสบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้นความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราก็ชัดเจน เราหายใจตั้งแต่เกิดแต่เราขาดการสังเกตว่าความรู้สึกตัวเป็นลักษณะอย่างนี้เราอาจจะรู้สึกอยู่ได้เป็นบางช่วงบางครั้งบางคราว แต่ความรู้สึกตัวไม่ต่อเนื่อง เราพยายามสร้างให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสติรู้กายถ้ารู้ให้ต่อเนื่องทั้งลมเข้าลมออกเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ จนรู้ตัวรู้กายจน รู้จักเอาสติปัญญาของเราไปใช้เอาไปรู้เท่าทันใจ ใจที่ปกติเป็นอย่างนี้ใจที่ เกิดส่งออกไปภายนอกเป็นอย่างนี้เขาเรียกว่าอย่างนี้ความคิดผุดขึ้นมาใจเคลื่อนเข้าไปรวมเขาเรียกว่าอย่างนี้เราก็จะรู้เท่ารู้ทันเห็นทำความเข้าใจ จนกว่าใจของเราจะคลายออกจากความคิดซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม เรียกว่าสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริงปรากฏเปิดทางให้ ความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละก็จะกลายเป็นมหาสติตามดูตามค้นคว้าตามพิจารณาว่าอะไรถูกอะไรผิดทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลงขันธ์ห้าทำไมใจถึงเป็นทาสของกิเลส ทำไมใจถึง ส่งไปภายนอกเราก็มา ชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล ให้ใจของเราตั้งมั่นอยู่ในกายมีความบริสุทธิ์ตั้งมั่นอยู่ในกายหนุนกำลังสติปัญญาไปทำหน้าที่แทน ทุกเรื่อง ชี้เหตุชี้ผลจนใจของเรายอมรับความเป็นจริง ว่าอะไรควรละอะไรควรเจริญอะไรควรดำเนินเราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธ องค์ทันทีเลยว่าท่านสอนเรื่องอัตตา อนัตตาเป็นลักษณะอย่างนี้ วิญญาณในขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้หลักของอริยสัจความจริงอันประเสริฐเห็นการเกิดการดับของใจเห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้ารู้ชี้แนะวิธีการ ขัดเกลากิเลสหยาบกิเลสละเอียด แต่ละวันตื่นขึ้นมาจิตใจของเราปกติมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีพรหมวิหารมีความเสียสละมีความรับผิดชอบ อันนี้สติปัญญาไปอบรมใจของเราอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่ตื่นขึ้นจนกระทั่งนอนหลับ จนเป็นอัตโนมัติ กายทำหน้าที่อย่างนี้ทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างนี้ภาษาธรรมที่เรียกว่าสักแต่ว่าดูสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าฟังเป็นอย่างไร การทำบุญการให้ทานความหมายของการทำบุญหมายถึงอย่างไร การทำบุญ จุดหมายปลายทางก็เพื่อที่จะละกิเลสขัดเกลาความโลภความอยากออกจากจิตจากใจของเราเป็นการอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คำว่าศีลคำว่าศีลเป็นลักษณะอย่างไรศีลก็คือความปกติปกติระดับไหนตัวใจปกตินั้นก็ศีลอยู่ที่ใจกายปกติวาจาปกติไม่อคติไม่เพ่งโทษไม่ สร้างปัญหาอะไรต่างๆเราก็ต้องทำความเข้าใจให้รู้เรื่องศีลสมมุติเป็นอย่างไรศีลวิมุตติเป็นอย่างไร เราต้องแก้ไขตัวเราบอกตัวเราให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นอยู่ตลอดเวลาการเจริญสติก็รู้จักลักษณะของของสติแล้วก็รู้จักเอาสติปัญญาไปใช้ จนเป็นมหาสติมหาปัญญาจนไม่ไม่มีอะไรที่จะไปค้นคว้าอยู่ในใจของเราจนรอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในวิญญาณรอบรู้ในโลกธรรมบริหารสมมุติด้วยปัญญาอยู่ด้วยปัญญาจนกว่าจะหมดลมหายใจสนุกอยู่กับบุญสร้างบุญบุญภายนอกเราก็ทำให้เต็มเปี่ยม บุญภายในคือใจที่สะอาดบริสุทธิ์เราก็ทำให้ถึงจุดหมายปลายทาง เราก็จะได้มองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกันทุกคนมีโอกาสทุกคนมีเวลาเท่าเทียมกันหมด ทุกคนรู้จักสร้างตบะบารมีจะเดินช้าเดินเร็วถึงช้าถึงเร็วก็ขึ้นอยู่กับความเพียรของเรา อย่าไปผลัดวันประกันพรุ่งอย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งทุกลมหายใจเข้าออกนั่นแหละมีค่ามากมายมหาศาล ทุกคนเกิดมาเท่าไหร่ก็ตายหมด ไม่ตายช้าก็ตายเร็วขณะที่ยังไม่ถึงเวลาเราพยายามรีบตักตวงพยายามรีบอบรมใจของเราให้รู้แจ้งเห็นจริงเสียให้ใจของเราอยู่ในกองบุญกองกุศลเอาไว้ตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่ก็ต้องอาศัยอานิสงส์ผลบุญอาศัยอานิสงส์ผลทานที่พวกเราเราทำมานี่แหละเป็นข้าวพกข้าวห่อติดตามตัวเราไปวันนี้มีพรุ่งนี้มีเดือนหน้ามี ภพนี้มีภพหน้ามีภพนี้คือภพปัจจุบันภพของมนุษย์ต่อไปในวันข้างหน้าใจของเราอยู่ในกองบุญกองกุศลก็ก็เข้าสู่ภพของสวรรค์เข้าสู่ภพของพรหมโลกเข้าสู่ภพของนิพพานไม่ต้องกลับมาเกิดนิพพานนี่คือความไม่เกิด กายเนื้อแตกดับก็เข้าสู่ความไม่เกิด ก็มีตั้งแต่ความสุข มีแต่แต่ความสุขความเจริญเราก็พยายามหมั่นวิเคราะห์ใจของเราแก้ไขใจของเราถ้าเราแก้ไขเราไม่ได้ไม่มีใครจะแก้ไขให้เราได้เลยนอกจากตัวของเราพระพุทธองค์ท่านก็เป็นบุคคลที่ประเสริฐเกิดมาแล้วก็ชี้แนะแนวทางค้นพบ ค้นพบวิธีการแนวทางแล้วก็ชี้แนะเหตุชี้แนะผลให้ทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแต่มีเหตุมีผลเหตุภายในการเกิดการดับของจิตวิญญาณการเกิดการดับของขันธ์ห้าเหตุสมมุติต่างๆของโลกธรรมท่านก็ชี้เหตุชี้ผลบอกวิธีการแนวทางแล้วพวกเราก็จงพากันทำให้เข้าถึงให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเราท่านถึงบอกให้เชื่อก็ต้องพยายามกันนะอาสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำ เอาไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถ